ครับเริ่มเข้าบทเรียนของวันนี้นะครับ ซึ่งได้ให้การบ้านเรื่องของการท่อง นะท่อง แบบแจกอาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสบุรุษ แล้วตัวนี้มันคือ แม่แบบสากล แม่แบบสากล ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบ พวกเสื้อ ก็เป็น free size อะครับ อาจจะเปรียบเทียบสากลก็คือว่า ศัพท์อะไรก็ตามนะฮะ ที่เป็นอาการันในปุงลิงนะฮะศัพท์อะไรก็ตามที่เป็นอาการันในปุงลิงเมื่อจะนำไปใช้ในหลักของบาลีทั้งหมดเลยครับที่เป็นบาลีนะฮะบาลีทั้งหมด จะต้องเดินตามรอยเท้าของปุริสะเท่านั้น นี่คือคือความสำคัญนะ เพราะฉะนั้นผมพูดตรงนี้วันนี้ท่านก็ ลองจินตนาการความสำคัญว่าศัพท์บาลีมาตั้งเยอะแยะครับ อย่างบทสวด บทสวดโยจักขุมา โยจักขุมาโมหะมาลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตมุตโตมารสะปาสามณีโวจยันโตเนี่ยโย จักขุมา วิมาลาปกัตโถ สามังวพุทโธ สุขโต วิมุตโตไอ้ที่ลงท้ายด้วยสระโอนะท่าน ลงท้ายด้วยสระโอนั่นนั่นคือสาวกของปุริสะ สาวกของปุริสะคือมันแจกตามแบบปุริสะ เมื่อผมพูดถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วท่านคิดว่าสำคัญไหมล่ะ สำคัญพอที่จะเป็นแรงจูงใจ ให้ท่านเนี่ยได้ท่องไหม สำคัญมากครับ สำคัญมาก แต่ในขณะที่มีความสำคัญมันก็มีขีดจำกัดของเราคือมันจำไม่ได้อะครับ มันจำไม่ได้ เพราะการที่จะใช้เวลาจำจำแล้วจำแม่นเนี่ย มันใช้เวลานานแล้วความจำตัวนี้นะฮะ จำโดยที่เราไม่ต้องนึกว่ามันคือปัทมาที่หนึ่งทุติยาที่สองตติยาที่สามคือเราไม่ต้องมานั่งนึกมันจะไหลไปเองของมันปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนะปุริเสหิปุริเสภิปุริสาสาปุริสายะปุริสถังปุริสานัง ปุริสสมาปุริสัมหาปุริสาปุริเสหิปุริเสภิปุริสสาปุริสานังปุริสสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุปุริสปุริสา อันนี้คือ คือจำครับ แล้ว ในระดับของเราครับระดับของ สี่สิบขึ้นเนี่ยเลขสี่ขึ้นเนี่ยขีดความจำมันค่อนข้างจะจำกัดนะท่าน คือบางท่านก็จำแม่นดีบางท่านท่องมานี่ดีมากเลยครับที่ท่องส่งมาแล้วก็ผมขีดแดดไปข้างหลังว่าปุริสะนั่นหมายความว่ารูปนั้นท่านนั้นได้ท่องจบปุริสะแล้ว พอท่องจบปุริสะต่อไปเนี่ย ถ้าท่านอยากจะท่องต่อนะฮะ ถ้าท่านอยากจะท่องต่อ ให้ท่อง อ่าเดี๋ยวท่านใดมีหนังสือในมือมีหนังสือในมืออยู่ครบไหมครับ มีหนังสือในมืออยู่ครบทุกท่านไหมครับ หลังจากท่องปุริสะแล้วท่านใดที่จะท่องต่อนะฮะให้ไปท่องที่หน้ายี่สิบเจ็ด หน้ายี่สิบเจ็ดนะครับ หน้ายี่สิบเจ็ดก็คืออีการันในปุงลิงแจกอย่างมุนิครับ ยี่สิบเจ็ดนะฮะมุนิ นี่ครับตัวนี้ อีการันในปุงลิงแจกอย่างมุนิผู้รู้ดังนี้ อันนี้คือ ที่ท่องท่านก็ขีดไว้เลยนะครับ หลังจากมุนิเสร็จแล้วก็ให้ไปท่อง อีการันในปุงลิงแจกอย่างเศรษฐีนะฮะ เศรษฐีนี่หน้าเท่าไหร่ เศรษฐีหน้า เดี๋ยวก่อนนะครับ เศรษฐี ผมยังหาไม่เจอเลย มันไกลครับที่เหลือเป็นความเข้าใจในเรื่องของการแปลแต่คือแนะนำให้ท่านท่องเศรษฐีหน้าสามสิบเจ็ดครับ หน้าที่สามสิบเจ็ด ปุริสะอีการัน เอ่อ เอ่ออาการันอีการันอีการันต่อไปก็เป็นอุการันต่อไปก็เป็นอูการันคือท่องแม่แบบไว้ก่อน ท่านใดที่สามารถจำไปได้ก่อน เอ่อไปล่วงหน้าไปก่อนเลยครับล่วงหน้าไปก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่า อยากจะรู้ว่า จะให้ท่องตรงไหนบ้างในหลักสูตรที่ผมผมจะ ผมจะ เน้นในเรื่องของการแปลไปก่อนนะครับในเรื่องของไวยากรณ์ที่จะท่องจริงๆแล้วมันมันท่องเยอะกว่านี้อีกครับ ท่องเยอะมาก แต่ผมตัดทอนให้สั้นๆลงไปเพื่อเป็นอุปการะต่อการแปล นะสำหรับท่านที่ท่องต่อไปก็เป็นอุการันนะครับอุการัน นะอุการันแจกตามคารุ นะอุการัน ตัวนี้ครับอุการันแจกตามครุนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคืออูการันเอาบอกแค่นี้ก่อน ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่า เรา ควรจะท่องตรงไหนบ้างนะครับ ก็ถามในไลน์กลุ่มก็ได้หรือว่า ถามในไลน์ส่วนตัวก็ได้ขอเป็นไลน์นะครับเพราะว่าใน ใน Facebook กล่องข้อความนี้ตอบยากมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรในเพจ กว่าจะตอบได้แล้วก็มันก็ไม่เด้งด้วย ขอเป็นในไลน์นะครับ มีท่านใดสงสัยไหมครับ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องต่อไป มีไหมครับ
ไม่มีครับอาจารย์
สอบถามได้นะครับทีนี้เราก็จะเข้าเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่ จำเป็นสำหรับเรา ก็จะว่ามากก็มากนั่นแหละครับ ในกรณีที่เราท่องไปแล้ว ก็อยากจะทำความเข้าใจตรงนี้นะฮะคือเราใส่ความเข้าใจลงไป สรุปย่อจากเมื่อวานนี้ คลิปเมื่อวานนี้ยังไม่ได้อัพสักคลิปเลยครับทุกตอนเดี๋ยวจะไล่ตามอัพขึ้น ทีนี้ ในขณะที่ท่องเราท่องจำแล้ว ถ้าเราบวกความเข้าใจ เข้าไปด้วยเนี่ย มันจะจำได้ดีครับ และจำพร้อมกับความเข้าใจมันจะแบบมันจะลงตัวมากนะฮะลงตัวมาก อย่างเมื่อวาน เราได้รู้จักวิธีการทำตัวว่า คำคำนี้ศัพท์เดิมมันคืออันนี้มันลงวิภัตติตัวนี้แล้วมันได้รูปจึงได้รูปตัวนี้แล้วมันคลอดออกมาเป็นคำแปลตามอายตนิบาตนะฮะ เพราะฉะนั้นสรุป วันนี้นะครับสรุปวันนี้ก่อนที่จะเข้าบทเรียนตัวต่อไปอันนี้คือทบทวนนะฮะ สรุป ต่อไปก็คือ ตัวนี้ครับปุริโส เอาอะกับสิ อะกับสินะครับเป็นโอ เป็นปุริโส ดังนั้นเมื่อเมื่อเราท่องไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราท่องไปแล้วปฐมาที่หนึ่งเรารู้ว่ามันมาจากสิ อาตัวนั้นเรารู้ว่าอยู่ในช่วงของอาการันทีนี้ที่มันเป็นโอมาได้เนี่ยเพราะว่า มันเป็นการผสมกันหรือแปลงรวมบวกกันนะครับอะกับสิเป็นโอก็ได้รูปเป็นปุริโส ส่วนปุริสานะฮะ ปุริสานะครับก็คือลงโย แล้วก็แปลงโยแปลงโยเป็น นะฮะแปลงโยเป็นอะไรครับ เป็น R
แรงโยเป็นอา
โยเท่ากับ R โยเท่ากับ R คือแปลงโยเป็น R นะครับอันนี้คือโน้ตย่อเข้าไปอีกเพื่อเพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจให้ ชัดเจนขึ้นต่อไปอีก ต่อไปปุริสัง ปุริสังอันนี้คือ คงอังไว้ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับ คงอังไว้ ปุริเส ที่มันเป็นปุริเสมันลงโยครับ ลงโยแล้วโยหายไปไหนก็มันแปลงอะไรครับ
แปลงโยเป็นเอ
อ่าแปลงโยเป็นเอนะครับก็คือดูจากดูจากรูปศัพท์ นะฮะดูจากรูปศัพท์เนี่ยท้ายศัพท์นี่ว่ามันเป็นอะไรเราก็เดาไปตามนั้นไปก่อน คือตัวนี้มันไม่ได้เป็นหลักสูตรตายตัวนะฮะแต่ว่าเป็นการชี้ให้เห็นว่าวิธีการที่จะทำความเข้าใจหรือเดานั่นแหละคาดการณ์นั่นแหละว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่สูตรนะครับแต่ผม แนะนำแบบสรุปย่อเข้าไปอีกเพื่อ สะดวกต่อการจำนะฮะ ตรงนี้ตติยาที่สามลงนาวิพัฒน์แน่นอนนะฮะนาวิพัฒน์ซึ่งนาตัวนี้แปลงทำไมมันเป็นเอนะเพราะแปลง นาเป็นเอนะนั่นเองครับ แล้ว <coughs> คำถามก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปก็คือ แล้วออ่างตัวนี้หายไปไหนครับมีท่านใดไม่รู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจ มีมีท่านใดไม่รู้ว่าออ่างตัวนี้มันหายไปไหนออ่างใต้อ่างนี้มันหายไปไหน มีท่านใดไม่ทราบไหมครับ อันนี้คือคือคือปัญหาหนึ่งครับถามแล้วถามแล้วอาจจะไม่ได้รับคำตอบ <laughs> อ้าวช่วยตอบหน่อยครับ
ทราบครับทราบครับว่าออ่างไปอยู่ตรงสอเสือครับเอ้ยมาไปมีสอเสือมาแทนครับ
มีสอเสือมาแทนอ่ายังยังไม่
ออ่างจะโดนเสียบ ออ่างนี้จะโดนเสียบครับ
จะโดนเสียบ
ถ้าอักษรตัวไหนก้าวมาแทนก็ออ่างนี้ต้องออกไปครับ
อ่าอ่านต้องออกไป
เพราะออ่างนี้มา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 เฝ้าอยู่เฉยๆครับไม่มีบทบาทครับ
ไม่มีบทบาท
พอตัวอื่นมาแทนตัวอื่นมาแทนก็ต้องออกให้เขาครับ
เพราะออ่างเป็นอักษรหรือเปล่าครับ
คือออ่าง ออ่างมันเป็นอักษรมันเป็นสระซึ่งสระ ซึ่งสระ มันรอให้พยัญชนะเข้ามาอาศัย ก็คือมาเสียบนั่นแหละครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นออ่างออ่างเนี่ยคือมันมันรอให้พยัญชนะเข้ามาอาศัยครับ เนี่ยที่มันเป็นออ่างมันรอให้พยัญชนะเข้ามาอาศัยเมื่อพยัญชนะเข้ามาอาศัยแล้วมันก็จะหายไปครับมันเหลือแค่ตัวพยัญชนะแต่เสียงมันยังอยู่ มันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะก็คือโดนเสียบนั่นแหละครับ <laughs> ผมใช้คำว่าเสียบครับ แล้วเดี๋ยว
เสียบแทน
ครับเดี๋ยวบทต่อไปมันจะโดนเสียบเพราะมันมีแต่เสียงครับมันไม่มีตัว โอเคนะครับคือมันมีแต่เสียง มันไม่มีตัว ดังนั้นเมื่อมันเอาไปไปผสมกับคำอื่นมันก็ตัวมันไม่มีอยู่แล้วครับคำอื่นก็เข้ามาแทนที่อย่างเอนะตัวเนี้ยมันก็เอาสอเสือเข้าไปในบล็อกก็เป็นเสนะไปเลยนะครับก็ทำความเข้าใจแบบนี้ไปก่อน ปุริเสหิปุริเสภินะฮะปุริเสหิปุริเสภิ ตอนนี้คือลงหิตติยาลงหิตติยา ที่มันยัง คงรูปหิไว้เพราะอะไรครับเพราะว่าหิลงแล้วให้ คงไว้
คงไว้
แล้วทีนี้สระเอมันมาจากไหน ตัวนี้คือเขาแปลงอะไรครับแปลงอะ เป็นเอ ส่วนปุริเสภิ ทำไมมันจึงเป็นพิครับ
เพราะแปลงอิเป็นพิครับ
อ่าเพราะแปลงหิเป็นพิ อ่าเป็นพิแล้วมันก็จะเหมือนกันครับก็คือแล้วก็แปลงอะเป็นเอเราดูจากรูปมันนะครับบางท่านอาจจะตามไม่ทัน ผมกลัวผมกลัวมากเลยก็คือตามไม่ทันแล้วก็ เอ่อ ตามไม่ทันแล้วก็ไม่พูดเนี่ยนะครับ ไม่ทักท้วง อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมกลัวนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าตามไม่ทันจริงๆขอให้ขอให้บอกด้วยครับ
อ่ะ
เราจะได้ไปพร้อมกันแปลงหิเป็นพิแล้วก็แปลงอะ เป็นเอครับ คำว่าอะอะตัวนี้หมายถึงอะอะไรครับ เนี่ยอะตัวนี้หมายถึงอะอะไรครับ
อ่ะในปุริสะครับ
อักการัน
อะในปุริสะ อะที่เป็นเสียงของปุริสะ
อะปิสะ
หรืออะการันนั่นเองครับ เนี่ยอะที่อยู่อยู่อยู่ท้ายศัพท์เนี่ย หรืออะการันนั่นเองก็เรียกว่าแปลงอะเป็นเอ แล้วหิมันหายไปแต่เป็นพินั่นแสดงว่ามีการแปลงหิเป็นพินะครับ ต่อไปจตุถีที่สี่นะฮะจตุถีที่สี่ลงอะไรวิพัฒน์ครับจตุถีที่สี่
สะนังครับ
ลงสะ
อ่าจตุถีที่สี่ฝ่ายเอกะลงสะท่านดูนะฮะ ฝ่ายเอกะลงสะ นี่ มาดูแต่ละตัวว่าเวลาเราท่องเราเรานึกถึงคำอธิบายด้วย ลงสะ นะฮะที่มัน ลงสะ แล้วมันเพิ่มสอเสือมาตัวหนึ่งนะฮะลงสะตัวนี้ ลงสะแล้วแปลงสะเป็นอะไรครับ
เป็นสัสสะ
เป็นสั
เป็นสัสสะคือที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือมันแปลงเป็นสัสสะ
สัสสะค่ะ
บางที่บางแห่งเขาก็บอกว่าอาจอาจจะบอกว่าสอนสะ ส่วนปริสานั้นอยู่เหมือนเดิมเราก็ไม่พูดถึงเราให้เห็นภาพเฉพาะว่าไอ้ที่มันเพิ่มเข้ามาพอรู้ว่ามันเพิ่มเข้ามาปุ๊บเวลาท่องมันจะง่ายขึ้นครับ ทีนี้ต่อไป ตัวนี้มันมันลงสะอยู่แล้วแหละครับแต่ที่มันเป็นสายะเพราะอะไร เพราะมันแปลง
แปลงสะเป็นอายะ
สะ เป็นอายะ ตัวสุดท้ายก็เหมือนกันลงสะอยู่แล้วครับแล้วแปลงสะเป็น
แม่ จะเป็น
ตะตัง
สัตถัง
เป็นตะถังครับ อันนี้คือการแปลง ดังนั้นในจตุถีที่สี่นะครับ ในจตุถีที่สี่ มันจึงแปลงสะเป็นสัสสะแปลงสะเป็นอายะแปลงสะเป็น ตะถังก็อ่านว่าปุริสัสสะปุริสายะปุริสัตถัง นี่คือวิธีการทำตัวเราท่องวิภัตติได้ปุ๊บพอมันแปลงแบบนี้เราก็จะเข้าใจละเริ่มเข้าใจอ๋อศัพท์มันมาอย่างนี้ ต่อไปนะครับปุริสานังครับปุริสานังตัวนี้ นางยังคงอยู่ ลงนาง คงนางไว้ลงนางคงนางไว้ก็คือลงนางคงไว้ แล้วทำไม มันจึงเป็น อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือเสียงยาว ก็คือให้ทำอะไรครับ
คะ ทีคะ
ให้ตีกะ
เปลี่ยนอาเป็น
นะอา
อะเป็นอา
อาครับ
เป็นอาคือทำอาให้เป็นอาเสีย
อา
เราดูจากรูปศัพท์นั่นแหละเสร็จแล้วก็เราแตกเป็นคำอธิบายออกไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ไม่ได้เพื่ออะไรเลยเพื่อเข้าใจแล้วท่องได้นั่นแหละครับ ต่อไปปัญจมีที่ห้า ปัญจมีที่ห้าลงวิภัตติอะไรครับปัญจมีที่ห้า
สมา
อ่าลงสมานะครับลงสมาทีนี้
มา
เอาสมา
รูปมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับรูปมันก็เปลี่ยนแปลง ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาไหม ไม่มีเพิ่มนะครับสมาคงไว้ลงแล้วให้คงไว้ ทีนี้ที่มันเป็นมหา เพราะอะไรครับ
เพราะแปลงสมาเป็นมหา
แปลงสมาเป็นมา
แปลงสมา เป็นมหานะครับเป็นมหา
สมา
จุดข้างล่างออกเสียงกึ่งสระนะครับเมื่อไปเป็นตัวสะกดก็เป็นไม้หันอากาศทีนี้ที่มันเป็นปุริสา คือไม่คือตรงนี้อย่าเพิ่งเอาไปสับสนกับไอตัวปุริสาตัวบนนะฮะมันก็จะคนละอย่างกันไปคือเวลานำไปใช้มันคนละอย่างแต่เวลาแจกเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ อ้าวครับก็ทำไมถึงเป็นปุริสาครับ
ทีคะอะเป็นอา
เพราะแปลงแปลงสมาเป็นอาครับ
อ่า
อาครับ
คือเรายึดตัววิภัตติเป็นหลักว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงปัญจมีปัญจมีลงสมาวิภัตติ ดังนั้นเอาสมาเป็นตัวยืนว่าเอ๊ะทำไมเป็นปุริสาเราก็สามารถเดาต่อไปว่าอ๋อเพราะแปลงสมาเป็นอา นะครับก็คือเดานั่นแหละครับบอกหลักการเดาโดยเฉพาะเลยแหละครับ ต่อไปตัวนี้ ลงหิ ลงหิที่เป็นหิอ่าที่เป็นหิคงเดิมเพราะว่ามัน อ่าคง หิคงไว้นะครับ เสร็จแล้วเอ่อที่มันเป็น เส เพราะแปลงอะไรครับแปลง
อะเป็นเอ
แปลงอะที่สะเป็นเอ
เอ นะครับ แปลงอาการันเป็นเอ นะครับแล้วก็ปุริเสพิ ที่มันเป็นพิเพราะแปลงอะไรครับแปลงหี
เป็นที่
เป็นพิแต่ถ้าขี้เกียจดูคำอธิบายก็จะเหมือนกับตติยาที่สาม นะไม่ไม่ได้ต่างจากตติยาที่สามนะครับ แปลงอะ เป็นเอ เหมือนกันเลยครับ ปัญจมีที่ห้าฝ่ายพหุวจนะนี้เหมือนกับตติยาที่สามทุกตัว เหมือนกันนะครับ ต่อไปฉัตถีที่หกเหมือนกับจตุถีที่สี่ครับ จตุถีที่สี่ก็คือ ลงสะแล้ว
อะนัง
ลงสะแล้วแปลงสะเป็น
สัสสะ
สัสสะ
สะแปลงเป็นสะสะนะครับแค่นี้มีแค่ตัวเดียวครับฉัตถีฝ่ายเอกะ ฝ่ายพหุวจนะเหมือนจตุถีฝ่ายพหูครับปุริสานังเหมือนกันครับก็คืออะไรครับลงนาง คงนางไว้แล้วทีอะอะเป็นอา
อะอะเป็นอา
ก็อาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ ตามไม่ทันขอให้บอกด้วยนะครับถ้าหากว่าตามไม่ทัน อันนี้ผมผมสรุปให้เฉยๆนะฮะ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนต่อไปว่าบทเรียนต่อไปนี้ ท่านจะต้องใช้หลักการสังเกต เพื่อ ให้เข้าใจได้เร็วขึ้น มาดูนะครับสัตตมีที่เจ็ดลงสมิงวิพัฒน์ พอเห็นรูปตามเดิมแล้วเราก็พอก็พอจะเข้าใจแล้วครับว่าสมิงก็คือ
สมิง
คงไว้
คงไว้
นะครับ แล้วที่มันเป็นมหิเพราะแปลง
สมิงเป็นมหาเอ้ยเป็นมหิ
เป็นเย เป็นมหิ
เป็นมหินะครับแล้วก็ที่มันเป็นปุริเสเพราะแปลง
สมิงเป็นเอ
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 มหิ มหิ
นะครับ ต่อไปปุริเสสุครับปุริเสสุลงสุสัตตมีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะสุนั้น ลงมาแล้วเขาบอกว่า
คงไว้
คงไว้
คงไว้ที่มันเป็นเสเพราะ
แปลงอ่าเป็นเอ
อาเป็นเอ
อ่าเพราะแปลงอะเป็นเออันนี้คือ เราทำความเข้าใจในรูปศัพท์ของมันก่อนว่าเออศัพท์มันเป็นแบบนี้ มันก็จะมี นะครับ มันก็จะมีความ แตกต่างนะฮะมันจะมีความแตกต่าง จากที่เราท่องแล้วเราก็ มีความแตกต่างจากที่เราท่องแล้วเราก็จะพยายามท่องครับเราก็จะพยายามท่องเพื่อให้จำแต่ถ้ามีความเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่า อันนี้คือความเชื่อของผมครับ ผมเชื่อว่า ท่านจะเข้าใจ แล้วก็จำได้ ได้ได้แน่นขึ้นครับได้แน่นขึ้นกว่าเดิมเข้าใจแล้วก็แน่นขึ้นกว่าเดิมสุดท้ายครับ สุดท้ายคืออาลปนะ อาลปนะลงแล้วเป็นปุริสะเฉยๆ อ่าเป็นเมื่อเป็นปุริสะเฉยๆก็คือเขาลงอะไรวิภัตติครับ ลง
สี่
สี่
สี่วิภัตติแล้วมันไม่มีอะไรเลยเหลือแค่ปุริสะ
ลงสิ อา
ลบสี่
เฉยๆนั่นแสดงว่า
ลบสี่
ครับลงสี่ลบสี่ครับ
ลบสี่
อ่าลงสี่อ่าลบทิ้ง ลงแล้วลบทิ้งคือถ้าไม่ลงก็คือไม่ได้ประกอบวิภัตติไม่ได้ลงตัววิภัตติแปลไม่ได้แต่ถ้าลงแล้วลบทิ้งยังแปลได้ครับ ปุริสาเราก็ไปดูที่ข้างบนครับข้างบนก็คือสิโยโยตัวนี้ก็คือแปลงอะไรครับ
โอเป็น
แปลงโยเป็นอา
แปลงโยเป็น อา นะครับแปลงโยเป็น อา ตอนนี้จากที่ผมทบทวนให้ท่านนี้พอที่จะเห็นรูปหรือยังครับว่าอ๋อ เราก็จะท่องง่ายขึ้น ก็จะจำง่ายขึ้น ก็จะเข้าใจง่ายขึ้นและบอกวิภัตติได้ถูกขึ้น ซึ่งการบอกวิภัตตินั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อบทเรียนที่จะมีข้างหน้า เหลือเจ็ดนาทีสำหรับข้อสงสัยนอกเรื่องก็ได้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นบทเรียนใหม่ เชิญแล้วก็นิมนต์ถามได้ครับ พอจบจบตอนนี้ก็ผมจะ ขึ้นตอนใหม่ครับ หรือยังมึนยังงงใน จุดไหนบ้างครับ
<laughs>
มีไหมครับ
ไม่งงครับอาจารย์ แจ้งชัดครับ
ยังคงต้องท่องกันอยู่ครับ
ครับต้องท่องครับไม่ท่องไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องท่องครับแล้วตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกบอกเมื่อวานนี้ว่าเออบอกเมื่อกี้เนี่ยว่า ศัพท์ใดที่มันเป็นอาการันแล้ว เป็นปุงลิงนะฮะ ศัพท์ในบาลีศัพท์บาลีเนี่ย ที่มันเป็นอาการันแล้วก็เป็นปุงลิง จะต้องมาแจกตามปุริสะครับ
อืม
ฉะนั้นตัวนี้มันคือตัวแม่แบบพอเรารู้แม่แบบเราไปเราเจาะเข้าไปในแม่แบบเพื่อทำความเข้าใจว่าอันนี้ ตัวนี้นะแปลงที่มันเป็นปริสัสสะเพราะมันแปลงสะเป็นสัสสะที่มันเป็นสมิงเพราะมันคงเอาไว้ที่มันเป็นมหิเพราะ ลงสมิงและแปลงเป็นมหิคือเราไปทำความเข้าใจแบบนี้เอาแบบย่นย่อย่อย่อเพื่อให้ทำความเข้าใจเข้าไป นะฮะ ก็ตรงนี้ไม่ได้มีในเอกสาร ซึ่ง ซึ่งย้อนไปคำถามที่ มีถามมา ในไลน์ก็มีนะฮะว่า หนังสือเนี่ยเรียนตาม YouTube ได้ไหม ต้องต้องเรียนตาม YouTube นะฮะ เพราะเอาไปเรียนเองยังไงก็ ผมคิดว่านะเข้าใจแต่มันไม่มันไม่ชัดอะครับ
<laughs>
เข้าใจแต่ไม่ชัดคือเปิดอ่านอ่านได้รู้มองเห็น แต่วิธีการที่จะนำไปถ่ายทอด หรือทำความเข้าใจขึ้น ยังไม่ชัดเจนมากแต่ถ้าได้ฟังตาม YouTube ไปด้วยเนี่ยผมมั่นใจว่า ท่านค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะตามที่ผมอธิบายไว้ ครับถ้าไม่มีอะไรตอนนี้ก็ปล่อยเวลาไป ทิ้งไปห้านาที เดี๋ยวเข้ามาใหม่ได้เลยนะครับ รอส่งลิงก์ให้